มาแล้วฮะ ทยอยลงมากันแล้วครับตอนนี้ อ่าเออมาดูมังกรต่อเลยอ่ะอ่าอ่าไหน เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆนะไอ้ฟู โอเค มาแล้วครับผม ดูอสูรมังกรนะ ผมก็บอกว่าแฟนเพี้ยนยิงเก็บไปหนึ่งฮะ เปิดโป้หน่อยดิโอ้โห เอาเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ยโดนนะโดนนะโปโดนนะ เออ โอ้แล้วเรียบร้อยอ่ะโอ้โหเจอจานเว้นเก็บไปหรือเปล่านี่แฟนเพี้ยนครับ อันนั้นแน่อันนั้นแน่อาจจะจะจะ ฮึบจึบฮึบฮึบจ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 ึบอะไรวะอาจจะอาจจะอาจจะอ่ายังไงครับ เขียว สองชั่วโมงแล้วเนี่ย เออสองชั่วโมงเท่าไหร่วะเนี่ย แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะหรือเปล่าแจ๊ะหรือเปล่า ยังไงครับจังหวะนี้จวบ ผมว่าเขาไม่โปร ไม่โปรหรอกครับ ไก่นะอัดตัวผมพันยาอยู่มันยิงอ่าเรียบร้อย พี่ว่าไง มีอะไรกันหรือ น้องวัชระ เรียกทำไมเสียงดัง เรียบเรียบร้อยอะ โอ้โห น้องแจ็คสำรวยฮะ ตอนนี้ได้มาห้าแต้มห้าห้า ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับ นี่สับไปหนึ่ง จั๊วโอ้โหไม่โดนฮะไม่โดน ยังไงครับแจ็คสำรวย ตัดภาพมาดูทางด้านพอดเอาแล้วตัดเรียบร้อยฮะ โอ้โห